สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ 31 พฤษภานะครับ นี่ก็สิ้นเดือนพฤษภาแล้วครับเนี่ย ก็จะมาอัปเดตสวนฟักทองครับ หลังจากฝนตกอยู่ 3-4 วันติดต่อกันแล้วครับ ก็ฟักทองก็เติบโตดีครับ แต่ปัญหาก็คือ โรคที่มากับฟักทองครับ ซึ่งฟักทองที่ ก็จะไม่ชอบมากถ้าน้ำฝนแฉะๆหรือความชื้นเกินสัก 80% นี่ 86% นี่ครับ นั่นก็คือราน้ำค้างครับ นี่ครับเหลืองๆนี่ ใช่หมดเลยครับ คือ เทวดาพี่ก็เล่นตกมาไม่ได้ให้ได้ฉีดยาเลยครับตรงนี้ แล้วก็ นู่นครับ เจอเยอะเลยครับราน้ำค้าง ไอ้ใบเหลืองๆขอบเหลืองๆอย่างนี้ใช่ครับ ปกติใบก็จะเขียว เขียวเข้มอย่างนี้เลย เพราะผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปตอนนั้น ฝนก็ตกมาพอดีก็ ทีนี้ พวกราน้ำค้างก็ มากับฝน นี่ครับ ซึ่งฟักทองเขาจะไม่ชอบมากความชื้น แฉะหรือว่าแม้กระทั่งน้ำฝนก็จริง ฟักทองก็จะชอบน้ำลด ถ้าเป็นน้ำฝนอย่างเงี้ย ตกมาก็ ตกมาเยอะ เขาก็จะเป็นราน้ำค้างทันทีเลย ซึ่งตอนหน้าแล้งที่ผมทำเนี่ย ปลูกช่วงนี้แหละปลูกระยะต้นขนาดนี้แหละครับ แล้วก็ไม่มีอาการแบบนี้นะครับ แต่มีช่วงนึงที่ฝนก็ตกมา แล้วก็ตกซ้ำมาอีกก็นั่นแหละครับ พี่ลาแกก็มาเลย ซึ่ง ฟักทองเขาก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้ว แต่ถ้าตกมาพอดี ตกมาพอชุ่มๆก็ได้ครับ นี่ตกมาแบบ3 วัน 4 วันแล้วครับนี่วันนี้ก็จะมาอีกครับนี่ ไม่รู้จะรอดหรือครับฟักทองหน้าร้อนฟักทองหน้าฝน ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ รอลุ้นด้วย ซึ่งการเติบโตก็โอเคครับ ถูกน้ำฝน เพราะน้ำฝนก็มีไนโตรเจนบริสุทธิ์อยู่ แต่ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องโรครา น้ำค้าง เรื่องเพลี้ยไฟเรื่องพวกหวีขาวพวกนี้ ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดแล้วครับเพราะว่าเพลี้ยไฟเขาก็แน่นอนคือไม่ถูกกับน้ำมันได้เป็นมุกครับ เราจะเจอน้ำก๊อกบ่อยๆเนี่ยเขาก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันเพลี้ยไฟ แต่ละฤดูแต่ละช่วงของการปลูกฟักทอง แต่ละฤดู ร้อนหนาวฝนก็จะเจอโรคต่างกัน เนี่ยอย่างช่วงฝนเนี่ยก็จะเจอโรคราน้ำค้าง ถ้าเป็นช่วงร้อนแล้งเนี่ยก็เป็นเพลี้ยไฟวีขาว ก็คือต้องแก้กันต่อไปแหละครับ ซึ่งยาที่ผมจะใช้ก็คือพวกฟอรัมโบคุม ซึ่งเห็นอาจารย์ในเมลอนเขาคุยกัน อันนี้เป็นพวก น่าจะเป็นพวกกำจัดนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปศึกษาข้อมูลใหม่ ปกติผมใช้เมนโคเซปเมนโคเซปคือตระกูลเมนโคเซป เป็นพวกเกี่ยวกับเชื้อราอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะยับยั้ง แต่ว่าพวกฟอรัมพวกโบคุมเนี่ยคือตัวยาที่จะ รักษา เดี๋ยวจะลองใช้ดูครับ จะมาอัปเดต เดี๋ยวให้พี่ฝนพี่เทวดาเขาหยุดก่อน มันลงไปฉีดไม่ได้ครับ ก็ไม่แน่ถ้าวันนี้ตอนวันนี้ไม่ตกช่วงเย็นๆผมก็จะลงไปฉีด ก็จะอัปเดตครับนี่ความเติบโตก็ไอแปลงนี้ก็ผ่านมา10 วันแล้วครับ วันนี้31ปลูกวันที่21 10 วันก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยครับไม่ว่าจะฉีดก็พอดีไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดก็ฉีดฮอร์โมนไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะไม่ได้สังเคราะห์แสง แล้วก็จะอีก ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวัน 2-3 วันก่อนแล้วอีก 4-5 วันก็ได้ใส่อีก แต่ฮอร์โมนนี่คือยังฉีดไม่ได้ รู้สึกว่าวันนี้ วันที่31ฝนจะ 60-70% ก็จากพรุ่งนี้ไป ถึงวันที่5ก็ 40-60 ก็ดูจะ มีปฏิกิริยาไงครับ เมฆครึ้มเลยครับนะบรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเช้าครึ้มๆดีสำหรับคนครับอากาศเย็นแต่ฟักทองกับเมลอนผมนี่ เขาไม่ชอบเอามากๆโดยเฉพาะเมลอนนี่ชอบแสงแดดชอบอากาศร้อน แต่ฟักทองอากาศขนาดนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีแดดเรียบร้อย เมลอนเขาชอบอากาศร้อนแล้วก็แสงแดด ฟักทองเขาจะชอบอากาศขนาดนี้30ต้นๆหรือ20ปลายๆแต่ว่าเรื่องแดดนี่คือพืชทุกชนิดต้องสังเคราะห์แสง อ๋อนี่ตายไปหนึ่งต้นแล้วครับ น่าจะท่วมหนัก ไม่รอด ปล่อยไว้เผื่อจะรอด ก็ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะนำข้อมูลจากอาจารย์แล้วก็คนเก่งๆทั้งหลายมาให้ชมครับครับขอบคุณครับ